สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เรามาเบรกฟังเล่าข่าวจากภาพกันสักหน่อยค่ะ เรื่องราวอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องกระชับกระชับแต่เราจะได้รู้รวดเร็วว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในจักรวาลกกอกค่ะ ค่ะพอมีคอนเทนต์อะไรในดงดอกซึ่งไอ้ไหลพูดไม่ได้ ไม่สามารถจะหยิบมาเล่นเป็นคอนเทนต์ได้เพราะตอนนี้ไปอยู่ข้างไข่ข้างแคมแล้ว ก็เลยต้องยังวนพายเรืออยู่ในอ่างยานแพ้แล้วยานอย่างนู้นยานอย่างนี้คือดิฉันไม่ได้แข่งอะไรกับคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องลดตัวไปแข่งอะไรกับพวกสถุนพวกสวะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะบอกดิฉันแพ้ดิฉันชนะเป็นเรื่องของคุณค่ะเพราะดิฉันไม่ได้ลดตัวลงไปเทียบไปแข่งอะไรกับคุณข้อมูลมีไม่มีให้ เอฟ ซี เป็นคนตัดสินค่ะ การที่คุณไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เดินไปในสวนพาไปดูการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของคุณแล้วก็พร่ำพูดแต่ว่ายานไม่มีข้อมูลยานไม่นู่นยานไม่นี่ แล้วแต่ที่คุณจะพูดแล้วแต่ที่ เอฟ ซี คุณจะคิด เอฟ ซี คุณจะคิดอะไรยังไงดิฉันไม่สนใจทั้งนั้นเพราะ เอฟ ซี เป็นของคุณไม่ใช่เป็น เอฟ ซี ของฉันในส่วนของฉันฉันมีความจริงฉันมีอะไรฉันก็พูดของฉันไปใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไสหัวไปฟังที่คุณชอบเชื่อจริงคุณเชื่อกันตามสะดวกค่ะตรงนี้ดิฉันไม่สนใจอะไรนะคะแต่ดิฉันเพียงแต่ขำว่าในขณะที่มีเรื่องดงดอกอะไรมากมายไอ้ผัวกับอีเถิกออกอาการเครียดขนาดหนักหลังจากที่พบ ทนายและมีการคาดเดากันว่าทนายน่าจะพูดว่าให้ทำใจในชั้นอุทธรณ์ คนพวกนี้ก็เลย ระเบิดเถิดเทิงว่างั้นเถอะก็คือว่าคิดว่าฉันอุตส่าห์ปิดปากปิดวาจาแล้วก็ยังช่วยอะไรในชั้นอุทธรณ์ไม่ได้จะปิดทำไม อย่างน้อยออกมาพูดออกมาสวนออกมาอะไรออกมาเฟียสเต็มที่อย่างน้อยก็ยังได้ใจ เอฟ ซี ของฉัน มียอดวิวก็คือมีเงินนั่นเองเพราะว่าเริ่มพูดกันแล้วว่าเดี๋ยวยังต้องใช้เงินอีกเยอะในชั้นฎีกา ยังจะต้องใช้เงินอีกเยอะ ไอ้ไหล ในเมื่อเป็นข้างไข่ข้างแคมแล้วไม่สามารถจะพูดถึงจุดเพียงพ้ำจุดพ่ายแพ้อะไรของไอ้ผัวอีเถิกจุดบอดอะไรได้ ช่วงตอนนี้ ก็วันที่สิบเข้ามาแล้วยี่สิบเอ็ดตุลาก็จะมี คดี อีกคดีหนึ่งในขณะที่ คดีแพ่ง ก็ไม่ได้มีวี่แววว่าที่ตัวเองฟ้องไปจะน่ากลัวอะไรเพราะว่า จุดของคดีแพ่งความสำคัญที่สุดก็คือมันมีการไปพูดเรื่องคดีนี้ต่อหน้าตำรวจมีตำรวจ จดไว้เป็นพยานหลักฐานอะไรทุกอย่างแล้ว การจะเอาขึ้นไปสู้แพ่งแล้วมีตำรวจเป็นพยานอยู่ว่าคุณเคยพูดอะไรไว้อย่างไรค่ะแพะเท่าไหร่คุณเรียกร้องเท่าไหร่คุณตกลงอะไรกันยังไงตรงนี้ทำให้ไอ้ไหลเหมือนถูกมัดมือชกละค่ะ โดยเฉพาะการ คดีแพ่งเนี่ย คุณไปฟ้องเขาคุณจะเรียกเงินเขา ถ้าศาลสถิตยุติธรรมนับคำนวณอะไรทุกอย่างดูเหตุดูผลแล้วอาจจะกลายเป็นว่าตัวไอ้ไหลเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูแพะ ซึ่ง สาวิตรีแบกรับภาระมาหนึ่งปีก่อนที่จะขายขาดทุน ตรงนี้มีสิทธิ์ที่สาวิตรีจะได้รับความยุติธรรมจากคดีแพ่งที่ไอ้ไหลฟ้องสาวิตรี ต้องขอบคุณที่ไอ้ไหลฟ้องไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถให้ศาลมา ออกคำสั่งได้ว่าใครจะต้องเป็นใครเป็นคนจ่ายให้ใครจ่ายเท่าไหร่คดีนี้มันถึงจะยุติธรรมผิดสัญญาทางแพ่งจริงไหมคุณมีสัญญาคุณมีหลักฐานคุณมีพยานอะไรสิ่งที่คุณตกลงในความน่าเชื่อถือมันคืออะไรตรงนี้สาวิตรีน่าจะได้เปรียบโดยเฉพาะการมี ระดับผู้กำกับ สารวัตรที่ดูแลสภ.กกตูมเคยนั่งเป็นพยานในการเจรจาไกล่เกลี่ยในชั้นตำรวจมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก็เจรจาไกล่เกลี่ยกันไม่ได้เพราะอีกฝ่ายยืนยันแบบหนึ่ง ทางฝ่ายที่ถูกกล่าวหายืนยันอีกแบบหนึ่งข้อมูลมันจึงชนกันมันต้องอยู่ที่ว่าของใครมันจะน่าเชื่อถือและการเรียกเงินบอกว่าครึ่งราคาเขาได้พูดไปแล้วนะคะว่าเขาตกลงซื้อขายกันแค่ครึ่งราคาที่เขาซื้อมาซื้อมาคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่เรียกเงิน เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ไม่ได้เป็นครึ่งราคาของ เจ็ดหมื่นห้าพัน แค่ตรงนี้ก็พิลึกแล้วล่ะค่ะดังนั้นไอ้ไหลจะบอกยานแพ้ราบคาบอะไรพูดไปเลยค่ะไม่เป็นไรดิฉันรู้ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนดิฉันรู้ว่าดิฉันมีข้อมูลอยู่ตรงไหนข้อมูลอันไหนพูดได้ข้อมูลอันไหนพูดไม่ได้ถ้า ไอ้ไหลอยากจะให้ดิฉันแพ้จริงๆนะคะ อยากให้ดิฉันแพ้ราบคาบจริงๆช่วยส่งแม่นอกไส้เธอ fucking ก้อยตามที่เธอเคยพูดไว้ประมาณเกือบปีนึงแล้ว ว่าจะให้ fucking ก้อยไปจับเข่าคุยเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้สำนักงานทนายตั้มสนิทสนมกันมากจะไปจับเข่าคุยจะให้ทนายตั้มพูดออกสื่อว่า ทนายตั้มกับยานไม่ได้มีอะไร ไม่ได้คบหาทนายตั้มคือถีบหัวส่งยานแล้วจะไปอัดคลิปมาให้ดู ถ้าอยากชนะนะคะเอาคลิปนั้นมาให้ได้ค่ะรอดูอยู่นะก้อย รอดูอยู่ แค่เธอไป ถึงหน้าสำนักงานแล้วบอกป้าก้อยนะคะอยากจะรู้ว่ามีคนรู้จักเธอไหมถ้าเธอไม่เอ่ยชื่อฉัน ว่าป้ายานส่งมาป้าบุหลันส่งมาเธอจะได้เข้าสำนักงานไหมอยากรู้เหมือนกันค่ะ เอามาให้ดูหน่อยค่ะอวดมานานแล้วรอมานานแล้ว เมื่อไหร่จะเอาของจริงมาเปิดกันสักทีล่ะ พอไม่มีประเด็นไม่มีคอนเทนต์จะพูดอะไรสิ่งที่ไอ้ไหลต้องกระโดดเกาะก็คือโดดเกาะชายผ้าถุงป้าคำใสโดยการพยายามจะเน้นว่าป้าคำใสเนี่ยถูกซื้อตัวถึงขั้นพูดว่าได้มาเท่าไหร่ เขาซื้อตัวเท่าไหร่เขาจ่ายเท่าไหร่ให้มาพูดอย่างนี้ว่าลุงว่าป้า แล้วก็เห็นไหมคะคลิปแต่ละอันไม่มีใครเอาด้วยคำใสเนรคุณ ไปไม่ลามาไม่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือพยายามจะอยู่ที่ป้าคำใสทั้งที่ตอนนี้ เรื่องนี้ซาลงแล้วซาลงเพราะอะไร เพราะคำใสไม่ตอบ ไม่ตอบคำไอ้พวยอีเถิก มีแต่หมวดฟื้นทำคลิปม่อๆแม่ๆไปถ้าไอ้ไหลยังคงนั่งด่าคำใสรับเงินคำใสเลวคำใสเนรคุณคำใสอย่างงู้นอย่างนี้โดยที่คนในเกาะกกกอกเองหลายๆช่องนะคะแม้ว่าจะอยู่ ในฝั่งของไอ้พวยยังต้องเกาะหาประโยชน์จากไอ้พวยอยู่ ก็ยังพูดถึงกรณีป้าคำใสแบบกลางๆว่าต่างคนก็ต่างห่วงกันนั่นแหละต่างคนก็ต่างอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละคำใสมีความจำเป็นจะต้องกลับมาดูแลลูกก็ต้องเข้าใจฐานะของแม่ แต่ไอ้ไหลเนี่ยกลับมาพูดแล้วมันพูดย้อนแย้งนะคะบอกว่าคำใสนี่มี ฐานะระดับเศรษฐีนีมีที่ดินทุกที่เนี่ยติดถนนดำนะคะได้รับเงินจากการ ที่เขามาเช่าที่ตั้งป้ายโฆษณาอย่างนู้นอย่างนี้คือระดับเศรษฐีนี ว่าเขาเป็นระดับเศรษฐีนีทำไมเขาต้องมาขอรับเงินในการย้ายฝั่งจริงไหมคะ แล้วคำใสไม่ได้ย้ายฝั่งอะไรคน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่พูดถึงคำใสพูดตามข้อเท็จจริงว่า ถ้าพวยไม่ออกมาประจาน อีถึกไม่ออกมาพูดประจานลูกเขาเรื่องมันจะไม่ลามปามขนาดนี้คำใสกับหมวดฟื้นคงจะอยู่นิ่งๆเงียบๆแต่นี่เห็นว่าเขาเป็นแค่ขี้ข้าเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มากราบไม่มากรานไม่มาอะไรอย่างนี้ฉันฉันน้อยใจนะเพราะฉะนั้นฉันก็จะใส่เธอยับยับว่างั้นเถอะค่ะเรื่องราวมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้า ถึกกับพวยไม่ถือตนว่าเป็น เจ้าของที่ไม่ถือตนว่าเป็นผู้วิเศษกว่าคนอื่นที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะสูงอายุไม่ว่าจะทำอะไรช่วยอะไรขนาดไหนก็กลายเป็นขี้ข้าคนหนึ่งที่จะต้องอยู่ใต้อานัตจะไปเมื่อไหร่จะไปวันไหนเวลาไหนจะไปกี่วันจะเอาอะไรไปบ้างต้องรายงานก่อนออกจาก ที่นาแม้กระทั่งยายจำลองเองยังบอกว่าคำใสไม่ได้เป็นขี้ข้าใครไม่จำเป็นที่จะต้องไปรายงานขนาดนั้นบอกกล่าวกันนะเขาก็บอกกล่าวกันไปแล้วทำไมไม่ยอมหยุดทำไมมาลงรายละเอียดว่าแล้วบอกหรือเปล่าว่าจะไปวันไหนจะไปกี่โมงเอาอะไรไปบ้างไปเท่าไหร่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญโดยเฉพาะถ้าไอ้ไหล ยังหาคอนเทนต์อื่นมาพูดหาเงินหาทองในการไปสู้คดีไม่ได้แล้วก็ยังเกาะเรื่องคำใสอยู่แล้วก็ถ้าคำใสวีนแตกขึ้นมาเมื่อไหร่ สนุกอีกรอบอย่างแน่นอนค่ะ เราต้องฝากความหวังไว้ที่ไอ้ไหลให้มันแหกปากพูดต่อไปจนป้าคำใสทนไม่ไหวตะบะแตก สนุกแน่ๆค่ะ หลังจากที่แม่ออกมาวีนแตกใส่ทนายสมเกียรติแล้วลูกชายวันนี้ก็ออกมาลำแต่ มีอาการเหนื่อยๆแล้วก็ไม่มีรอยยิ้มเลยลำเหมือนเพียงแค่ขอให้ได้เงินแล้วขอไปทีแต่ก่อนเขายังมีความสุขมีการยิ้มใส่กล้องมีอะไรแต่วันนี้ ดูเด็กมีอาการเหนื่อยๆก็น่าสงสารอยู่นะคะน่าสงสารตรงที่ว่าคงได้รับรู้รับฟังว่า พอปากของพ่อแม่ทำตัวแบบนั้นแบบนี้คนพูดถึงเขาอย่างไรเด็กก็เลยออกอาการเหนื่อยๆดิฉันถึงบอกเลยว่าคนเป็นแม่ ถ้ารักลูก บ้างรักลูกมากกว่ารักตัวเอง จะไม่ทำให้ลูกหมดรอยยิ้มอย่างนี้หรอกค่ะ นี่คือผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่บ่งบอกถึงความไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงไปต่อมาต่องานที่ทำแล้วก็มีการหลอกลวงฉ้อโกงเห็นไหมคะ ที่ภาพที่สองคือปกคลิป ด่วน บูมประกาศแล้วใครเป็นผู้โชคดี ใครมีรายชื่อเป็นผู้โชคดีแต่ก่อนเวลาเขาพูดอย่างนี้หมายถึงว่าบูมกำลังจะฟ้องใครสักคนมีรายชื่อเป็นผู้โชคดีทุกคนจะคลิกเข้าไปดูเพราะคิดว่าเอาแล้วบูมจะต้องฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้เอาเข้าไปจริงๆตามภาพแรกคือบูมแค่ประกาศว่ามีใครที่จองตั๋วคอนเสิร์ตเขาจัดคอนเสิร์ตไม่ทราบว่าจัดที่ไหนเหมือนกันนะคะ ก็เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วก็มีการขายบัตร แล้วเขาก็ประกาศรายชื่อคนที่ จองบัตรแล้วก็ได้บัตรไปก็คือเป็นผู้โชคดีที่เหมือนกับว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีคนมาดูเยอะบัตรมันมีจำกัดใครบ้างที่ได้สิทธิ์ในการเข้าไปดูก็คือผู้โชคดี แต่แคปชั่นของไอ้ขาหมู หลอกให้คนคิดว่ามีการแจกซองกันอีกแล้วมีการแจกคดีกันอีกแล้ว คนก็จะรีบคลิกเข้าไปดูแต่ข้างในนั้นไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นการดูดคลิปของบูมที่อ่านรายชื่อให้ดูรายชื่อว่าตกลงใครจองบัตรแล้วจ่ายเงิน ได้รับบัตรที่จะมาดูคอนเสิร์ตเขามีแค่นั้นเองค่ะอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งแม้ว่าตอนนี้ไอ้ขาหมูจะไม่ได้อยู่กับไอ้พัวอีเถิกแล้วแต่ก็ยังติดแฮชแท็กอีเถิกเสมอมานอกเหนือไปจากนั้นระหว่างที่อยู่กับไอ้พัวอีเถิก ก็ทำนิสัยสันดานแบบนี้แหละค่ะไม่ต่างกัน คือทำงานหลอกลวงหลอกให้คนกดคลิกเข้าไปหลอกให้คน แคปชั่น เป็นอย่างหนึ่งเนื้อในเป็นอีกอย่างหนึ่งทำอย่างนี้มาโดยตลอดไอ้พวยเพิ่งพูดถึงไอ้คนที่ชอบดูดคลิปคนอื่นไปทำมาหากินคนอื่นก็ทำคลิปด้วยความยากลำบากตัวเองมาดูดไปแปดนาทีได้ยอดวิวมากกว่าเขาสมควรจะมีความละอายใจไม่รู้ว่าคำพูดของไอ้พวย จะมีประโยชน์อะไรกับไอ้ขาหมูไหมขนาดอีเถิกด่าเอาแรงๆว่าไอ้นี่มันเป็นคนเจ้าเล่ห์กลิ้งกรอกหน้าด้านว่างั้นเถอะ นายนาทียังไม่เคยปลดเอาแฮชแท็ก ป้าแตน Channel ออกไปเลยก็ยังติดแฮชแท็กเพื่อจะหลอกให้คนคิดว่าตัวเองยังเป็นมือขวายังเป็นคนของอีเถิกอยู่ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้วิธีไม่ต่างกันอะไรกับไอ้ขาหมูเท่าไหร่นะคะ ด่วนลุงช่างแถลงแล้วแถลงอะไรคะแถลงว่าจะขอเรี่ยรายติดต้นกันยอดกฐินอีกจะมีกฐินที่ อิสระจัดให้ในบ้านเกิดของอิสระจะมีมินิคอนเสิร์ตจะมีนู่นมีนี่แล้วก็ติดต้นกันกันแถลงแค่นี้คือแถลงควักกระเป๋า เอฟ ซี ไม่ได้เป็นการแถลงเรื่องอะไรที่มันจะต้องด่วนกันขนาดนั้นอันนี้คือวิธีการทำงานกระจอกกระจอกของยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมในนาดงดอกค่ะ จำกันได้ไหมคะคนนี้คือแมงทับพลูที่เคยเข้าเข้าออกออก ตอนนั้นอยู่ในสวนยางก็มี เอฟ ซี สร้างบ้านสร้างอะไรให้จากนั้นก็บ้านอันหลังนั้นก็ตกไปเป็นของช่างตั้มกับพอลลี่ไม่สามารถจะยกอะไรไปได้นะคะ ตัวแมงทับพลูเองก็เหมือนกับระหกระเหเล่ร่อนทำ YouTube ก็ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันตอนนี้ไม่รู้ทำงานอะไรอยู่รู้แต่ว่าแต่งงานมีเมียแล้วอยู่ไม่อยู่ก็มาปรากฏตัวคือฝันไม่ดีแล้วก็เลยจะมาขอพรเหมือนถูกกลั่นแกล้งเหมือนโดนคุณไสยเหมือนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมาขอพรกับจิตหงุดงูก็เป็นหนึ่งในการโปรโมท ช่องตัวเองด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันแปลกๆเหมือนกับว่าพอมี บางคนออกไปมีบ้านว่างหรืออะไรอย่างนี้แมงทับพลูก็กลับเข้ามาคิดจะกลับมาช่วยทำงานจะมาเป็นยูทูบเบอร์จะมาเสริมกำลังหรือเปล่า แต่ที่ฉันมองว่าพวยกับเถิกคงไม่อยากรับเพราะกลัวประเด็นเรื่อง เอ่ออื้อฉาวคาวโลกีที่เคยเกิดขึ้นในสวนยางของช่างตั้มพอลลี่จะมาเกิดในนาดงดอกอีกโดยเฉพาะตอนนี้คู่กรณี ก็กลับมาอยู่กับแม่ในนาดงดอก ถ้าให้แมงทับพลูกลับมาแม้เขาจะต้องการแรงงานอะไรขนาดไหนแต่อาจจะเกิดเรื่องเรียกว่าถ้าให้คำใสไปเพราะว่าเรื่องยาเสพติดถ้าถ้าเอาทัพภูเข้ามามันจะกลายเป็นเรื่องคาวโลกีหรือเปล่าก็ต้องดูต่อไปค่ะ